คือบอลนำอยู่หนึ่งศูนย์ได้มันได้เปรียบอยู่อะ
อืม
แล้วก็สเปอร์แน่นอนบอลตามเขาก็ต้องไล่บีบเรากดดันใช่ป่ะ
อืม
ครับ
ต้องเล่นเร็วขึ้นอะไรเงี้ย แมนยูก็เหมือนไปตามเกมเขา
อืม
ครับ
ตัดได้ก็จะเร่งทำเร่งทำบอลมันเหมือนแบบมันไม่มีจังหวะจะโคนอะแมนยูบางทีแบบตัดได้ปุ๊บรีบทำเสีย
อืม
อืม
เขากลับมาใหม่อะไรเงี้ยคือแบบ
ที่แบบไม่ได้มี
มันควรจะ
timing อะไรแบบมีช้าบ้างเร็วบ้างแล้วก็
เจอ timing แบบ โมเมนตัมนี้เป็นของเขาเพราะเขาต้องการจะประตูเขาก็จะเร่ง
ใช่
อืม
เราเรานำอยู่เราก็ไม่ต้องเร่งก็ได้อะไร
ก็ต้องก่อ
อืม
เงี้ยเอาบอลไว้กับเราก่อนดึงเวลาให้มันช้าลงให้โมเมนตัมนั้นมันเริ่มหายหายไปจากทีมนู้นก่อนอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องเรื่องการเปลี่ยนตัวเหมือนกัน คือทำไมต้องเปลี่ยนตัวทีมหลายๆคนอะไรเงี้ยผมไม่เข้าใจบางทีมัน เพราะมันขาดสมดุลไงในสนามไงแล้วคนที่มันลงมาใหม่เนี่ยผมจะบอกทุกคนว่าเวลามันลงมาใหม่ปุ๊บเนี่ยต่อให้คุณวอร์มข้างนอกแค่ไหนก็แล้วแต่
อ่า
อืม
เกมในสนามมันเร็วกว่าข้างนอกเยอะมาก
เออเร็วกว่าใช่
อืม
พอมันลงไปเนี่ยไอคนที่เพิ่งลงไปอ่ะมันต้องใช้เวลาปรับระบบหายใจ
ครับ
อืม
ปรับจังหวะกับเกมที่มันกำลังเร็วๆอยู่อย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นมันลงไปแล้วมันมันก็ถ้ามันยังปรับตัวไม่ได้หรือมันกำลัง
ก็จะยาก
งงเงียที่เขากำลังบุกๆอยู่เงี้ย
อืม
เสียระบบ
โอกาสเสียมันมีเยอะเลยแล้วมันเปลี่ยนตัวหลักๆหมดเลยคาเซมิโร่ออกดอกูไอ้ที่มันอยู่ตรงคุมจังหวะได้อะ
ใช่ ครับ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็ยังมีข้อ
เสียดาย
มีเครื่องหมายคำถามเกี่ยวกับการแก้เกมและการเปลี่ยนตัวอยู่นะอาโมริมนะครับจากจากสิบเอ็ดตัวจริงตอนนี้ไม่ค่อยขัดใจใครแล้วแหละ
อืม อืม
แต่ตอนเปลี่ยนลงไปเนี่ยมันก็แบบ เอ๊ยยังไงว่าสู้ไหวไหมว่าแล้วก็ยังดีว่าเดลิกมาช่วยชีวิต
อืม อืม
เอานาทีสุดท้ายนะครับผมต้องชมเดลิกช่วงนี้เขากำลังขึ้นขึ้นหม้อจริง
ใช่ เออ ก็ขึ้นกำลังขึ้นมอเลย
อืม
แล้วก็ลงเล่นทุกนาที
แล้วสุดท้ายแล้วเหมือนสุดท้ายอ่ะเราต้องมานั่งดีใจอ่ะกับลูกตีเสมอ
เออ
ผมร้องลั่นบ้านด้วยความแบบดีใจด้วยแล้วก็แบบเหมือนโมโหไปในตัวว่าเมื่อมาถึงจุดนี้ได้ไงวะหนึ่งศูนย์ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วอะไรอย่าง
ถูก อ่า
อืม
จริง
เงี้ยใช่ป่ะ
อืม
คือมันก็ตอนแรกหาจังหวะที่ชึ่งไปอะไรไปก็ได้ถ้าสมมติจะปิดเกมอ่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าแพ้แพ้ยากขึ้นนะพี่ต่อ
เสียดาย ใช่
เออ
อ่า
ใช่
กับ
เออ
ใช่
แมนยูช่วงนี้นะครับ
เออ
อืม
เริ่มแบบเออช่วงท้ายเกมยัง
ก็จริง
ทำยังไงก็
ยังพอสู้
อืม
เสมออะเออเขาเขาดี
อืม
ได้ประตูจากลูกโหม่งลูกกลางอากาศบ้าง
ครับ
อืม
ให้เราได้เห็นบ้าง
ใช่ใช่